สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ อ่าสวัสดีครับแอดมินไมค์แอดมินแป้ง
ค่ะ
สวัสดีแอดมิน
สวัสดีค่ะ
คือเปลี่ยนไปหลายแอดมิน
ตัวขันแอดมินงามปานนี้ก็ ดังแล้ว
<laughs> โอ้หยาดมัน ฮัลโหลฮัลโหลนี่ไงลูกขยะถังขยะนี่ไง คำถามแรกอาบน้ำหรือยังลูก
อาบแล้วค่ะเพิ่งไปอาบมาเลยค่ะ สดสดร้อนร้อน
อืมแต่งเบาๆ เบาๆ ป้าพี่น้องเมื่อคืนนี่พี่น้องถ้าพี่น้องเห็นได้ในช่องบ่าวตุ้ยเด้อบ่าวตุ้ยลบแล้วเพราะว่ามัน หักเนาะ โสดตัว <laughs> คำไหนเว่าน่ะเนาะคัก สวด สวดจะเว่าสวด นี่ครับพี่น้อง เพราะว่าเมื่อคืนนี่มันลิขสิทธิ์เลยลบครับป้าดเสียงดีขนาดเลย นี่ครับพี่น้อง จอย
นะ
ไปนอนไหนมา
นอนบนรถ
บ่รับรู้อย่างเลยนะเมื่อวานนี่
บ่รับ บ่รับหยัง
โอ้ยนี่ครับพี่น้อง
พักผ่อนเนาะ
พักกับพักโพดว่าเป็นซ่อมตาย นี่ครับพี่น้อง เวลาทำการกี่โมงเนี่ย
บ่ายโมง
ฮะตอกบัตรทำกี่โมง
บ่ายโมง แต่เมื่อเช้าก็ ตอบแชทนู่นนี่นั่นนิดหน่อย
อุ้ย
ในเพจในเพจในเพจ
โอ้เนาะเป็นตะห่อนแต่สู นี่ครับ
มันก็ฮ้อนจั่งซี้ล่ะ
โอ้อาบ กาว่าสิอาบอีกบ่นี่ ห้องน้ำก็มีหลายในโลก ห้องก็มีอยู่
มื้อแรกหนูจะมาอาบกับแม่
เออมาอาบกับแม่กับอันพี่ออนกันได้ตัวพี่สมปอกกันได้ตัวบ่ยากเด้
เออ
แต่ส่วนมากพวกนี้บ่เคยคิดเห็นพี่น้องเวลาทำงานแล้ว
ใช่
บ่ค่อยอาบกันนั่งนานแหลกันนั่งนานแหลงาน กินข้าวเรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
อืม โอ้ค่าเดียวสองอาทิตย์แล้วบ่นี่ฮอดไป
ยังค่ะ
หนึ่ง
ใกล้แล้วเนาะ
ยังค่ะ ใกล้ละ
ชิวๆ มาโซนนี้โซนอีสานแล้วแต่มันจะสบายกว่าโซนกรุงเทพอยู่เพราะว่าหนึ่งพื้นที่มันมันกว้างมันมี ให้เราหายใจได้หลายเป็นยังบ่นี่
แม่งอันนี้
โอ้คนเหนือหอมขึ้นมาแล้วมันยังก็มาตอม
อื้อ
พี่น้อง
เนื้อหอมขนาด
หยอดวันละนิดจิตแจ่มใสพี่น้อง นี่ครับ เอฟ ซี แอดมินตามติดชีวิตแอดมินพี่น้อง
ค่ะ
แม่หนูเบิ่งเด้อนี่
อ่ะแม่เบิ่งอยู่ติ
<chuckles>
อีนี่เนี่ย
เออ
ตอนไรมึงเบิ่งกูส่องเลยบ่
แม่
ป๊าด
แม่ว่าอิหยัง กินข้าวแหน่เด้อคือจั่งเพิ่นบอก <chuckles>
อีจอย พี่น้องเอ้ยมันบนมันบอกกินพี่น้องมันกินจุกจุกจิกจิกจุกจุกจิกจิกหลังกันมิกอะ
แม่น
ไปใส่มาใส่คนทักหลายไปเดี๋ยวนี้
ก็ทักอยู่จ้ะ
ยืมกันแน่
บ่มี
<laughs> จังสั่นที่พ่อแม่นติ
บ่
แต่หาผู้เพิ่นมาแห้งผุนตัวทั้งสายผุนตัวเนาะผุนเด้
แม่นนี่ผู้มาแลง
อ แอดมินไม้เพิ่นโอ้ยธรรมดาบ่
ไหนไม่เห็นมีใครทักหนูเลย
สิเปิดบ้านเฮือนให้เพิ่นอยู่ <laughs> โอ้แม่นบ้านฮักอยู่ <laughs> ปวดพ่อ เอาเอื่อยไปน้ำแหน่เห็นว่ากันไง
โอ้ย
ทีมเอื่อยหลายเอื่อย
บ่ให้น้องได้เฉิดฉายตา
ปาด เป็นยังดอกจอยเดี๋ยวพ่อสิปั้นเองลูก เดี๋ยวพ่อจะปั้นเอง
ปัดอะไรอ่ะ
เออ <laughs> ปั้นขี้โคลนให้เป็นขี้โคลน
<laughs>
โอ้ยกะคักปานนี้แหละ เบิ่งส่งแล้วเป็นตาอยู่ได้อยู่ดอกเนาะ
ได้อยู่
จิ๊บๆอยู่เนาะ
จ้ะ
เมื่อนั้นคือนั่งไห้อยู่ซะ
ผู้ใดนั่งให้
โอ้โอ้คนละคนซะ
คนละคน
เป็นตาไห้ยากครับไอ้แป้งอีจอยเป็นตาไห้ยากเป็นคนเป็นตาไห้ยาก
หนูนี่พูดที่ไหน
เด็กน้อยหนูให้ดีคือหยังนี่เด้อ
เอาคือว่า
อยู่บ้านหนู อยู่บ้านเขาเอิ้นแป้งเปียกเด้นี่
อืม อีแป้งเปียก
<laughs>
คือว่าลูก
เอ้าขี้ไห้เนาะเด็กน้อยไห้ว่าซั่น
อื ม แต่บางคนเป็นตาเส้นสถีฟเรียคือน่าจะเป็นไอ้ไม้แหละ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม น้องเอ้ยจังได๋ก็เห็นหน้าเห็นหนวดเพิ่นก็ให้กำลังใจเพิ่นหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ อืมนี่ครับ นอนในรถติ
แม่นค่ะ
บ่ได้มีเปลมีหยังเลยบ่
บ่มีศาสตร์
มีเสื้ออยู่ค่ะ
ที่จริงน่ะน่าน่าสิมีเปลเด้อลูก อ่ะทางนั้นก็มาถามปูสาดแล้วมั้งเนาะครับ
โอ้ตัวนี้เขาฝากมา
โอ้มีฝากปูมาปูสาดอีกเอาจังว่ากัน ครับ เห็นว่าเห็นว่าคนสายตาไวก็ต้องมองทั้งนั้นตัว <laughs> ต้องทาถามตัว ได้อะไรกิน
ข้าวอหย่างเกาะ
พริกแกง
ผัดพริกแกงทะเลค่ะ
อื ม นี่ ช่วงเป็นบอกคำแบบมันมันจะคล้ายกับกรุงเทพคือหนึ่งมันมันกว้างสองมันมีที่ร่มรื่นอยู่เยอะอยู่ นี่ครับ
แล้ววันนี้สถานที่ดีด้วยนะลุง
นี่แหละที่หมอลำเขาชอบที่สุดคือประมาณนี้ สถานที่แล้วอีกอย่างคนมาชมคนมาเบิงแล้วก็เขาเจ้าก็มักเพราะว่าหนึ่งห้องน้ำหลาย เพราะว่าห้องน้ำทั้งผีสองมันกว้าง
อืม
วางจอดรถจอดรามันสะดวกสบาย
มันร่มรื่นเนาะ
ครับแม่นเรากับราคาก็โอเคไม่แพงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทคุ้มมาก หนึ่งร้อยเก้าบาทถือว่าบ่แพง เบิ่งเฉพาะไม้กับแป้งก็คุ้มแล้วเบ้ มาดูอะไรมันวะ
ได้ถ้าดูอะไร
มาดูอะไรมันวะเนี่ย นี่ครับพี่น้อง แต่เบิ่งทรงสีห่อนเนี่ยนี่ อย่าบอกได้ว่าง่ายไงนะ
อ้าว รถไปใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา อย่าบอกได้ว่ารถนี่อยู่นี่โอ้ว่าบาป
อยู่บ้านเนาะค่ะ
อืม เออ นั่งตาละห้อยเลย สวัสดีคุณสน โซเฟอร์แอดมินครับพี่น้อง กินข้าวกินน้ำไป กินข้าวกินน้ำยัง ได้อะไรกิน ได้อะไร ตำบักหุ่ง แล้วเมื่อคืนนี้นอนไหนเนี่ย
นอนในรถนี่เร็ว
ยุงมียุงไหม
ไม่มีเย็นสบาย
อืม
กินตำบักหุ่งกับอาจารย์บูด
อ๋อนี่ครับพี่น้อง ลูกสาวจอเด้อนอนอยู่ในรถนะ
นอนเบิร์ด
เอาใช้พัดลมบ่
พัดลมโอ้ยพัดลมปิดนางปิดพัดลม
บ่
แมน
อืม
นางบอกเย็นยิ่งดึกมันยิ่งหนาวด้วยล่ะ
อืม
บรรยากาศสุดยอด
ครับพี่น้องบรรยากาศสถานที่ถือว่าสุดยอดเลยเนาะ
ครับสุดยอดมาก
อย่างเงี้ยหมอลำชอบมาก
ห้องน้ำแรงมากน้ำนี่โอ้ยเปิดไปปู
เหรอ หนังถลอกเลยเหรอ
เบอ สะสะใจห้องน้ำเขาไม่ห่วงนะ
นั่นนะ ถ้าเจอแบบนี้บ่อยๆนะดีเลยนะถ้าเจอแบบนี้
เขาเขาเนี่ยผมผมยังคิดนะพี่พี่ยังคิดเลยว่าถ้าตรงนี้เป็นวันสามสิบเอ็ดธันวาเนี่ยตรงนี้จะเหมาะมากเลยนะ
ป๊าดอีพอเหมาะมากเลยเลยอ่ะ
เหมาะมาก
เฮ้ยถามเอ็ดเราเล่นที่ไหนมา
สามสิบเอ็ดเล่นอยู่ชัยภูมิ
อืม
แต่เขากั้นห้องน้ำแล้วแถบเลยนะเขาหลังก็สีกั้นไม่ให้ใครมายุ่งเลยนะ เอฟ ซี ไม่เข้ามายุ่งเลยนะ
อ๋อแล้ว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 เขาจะเข้าตรงไหนล่ะ
ทางนู้นไงเขากั้นทางนี้ทางนี้มันเข้าได้ทางนึงทางนู้นทางนึง
โอ้แต่เขาเดินมาเอาแต่ไม่ผ่านตรงนี้
ไม่ให้ผ่านเลยเขาจะไม่ผ่านเลยก็ทำปิดปิดตายเลย
อืม นี่ครับพี่น้องสุดยอดเลย
ก็ดูที่อยู่ดิเห็นไหมเตียงวี
สถานที่ ฮะ
ไอ พี นี่ลากมาในเตียง วี ไอ พี นี่
เป็นพ่อหลอดไหมไม่เห็นแกนานแล้ว
เพราะหลอดเหรอเขาเขาเขาไปไหนแล้วไม่รู้อยู่นะ
ไม่เห็นแกหลายปีแล้วพ่อหลอดเดี๋ยว อ้าวสวัสดีครับพ่อหลอด ให้หน้าให้หนวดไม่เห็นหน้าเห็นหนวด
ไม่ได้หายเลยครับ
ปาดผ้าลืดคองไง
อะไรครับ
ปาดอันในข้อมันยังขึ้นใหญ่เนี่ย
โอ้
ปาด ขออย่าเด้อเพิ่งเคยเห็นในครั้งแรกได้นี่ มาเบิ่งเนี่ย แขนมาจากปีแล้วนี่
เพิ่งเพิ่งได้มาครับ
เพิ่นให้บ่
ไปบูชสั่งจองครับ
ปาด โอมรวยโอมรวย
อ่านออกบ่เดิน
บ่
<laughs>
ผ้าอย่างพอ
อ่าหลวงพ่อเจริญ
วัด
เอ่
วัดอะไร
อโนนสว่าง
เอาง่ายๆกินข้าวกินน้ำหรือยังเนี่ย
กินแล้วครับ
ได้กี่คลิปแล้ววันนี้
ในคลิปเดียวครับ
ตั้งเป้าไว้วันๆเท่าไหร่วันละสิบห้าคลิปเนี่ยเหรอ
ยังไม่ถึง
<laughs>
มันไม่มีมันไม่มีดาราเลยอ่ะ
ดาราคือ
คนที่คนชอบอ่ะเขาอยู่ข้างนอกหมด
ชอบ เขาชอบหมดแหละ
เขาชอบ
พ่อสร้างตัวตนให้เขาสิ
สร้างใครล่ะฮึ
สร้างเจ้าของนะ <laughs> นี่ไงลูกสาวนี่ไง
ไหน
เนี่ย
ไม่อยากไปก้าวไก่หรอกบอสเดี๋ยวท่าน
อ๋อบริเกียวเขากับบริวารเกินอันนั้นช่วงนี้เป็นช่วงอ่ะยังไม่ถึงเวลางาน
ไม่ใช่
นอกเหนือมันได้ไม่เป็นไรเราเราก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายแต่ที่จริงรถน่าจะเลื่อนนะตอนนี้ตากแดดแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกอยู่นี่แหละ
<laughs> อ๋อนี่ครับพี่น้อง ไอ้ยังบ้าเนี่ย ทาขี้โพกขี้มันแดดแล้ว
แม่ค่ะ
ปวดพวกเราสู
ไปอาบน้ำได้ประมาณสักสองชั่วโมงเลย
ใส่ ไปยิงผู้สาวธรรมดา
สองชั่วโมง
กับประมาณที่เฮาในแลนผ่านน้ำสามสี่นาทีกันแล้ว เขาเป็นแม่ย่าไปยิงกันธรรมดา
นานๆทีได้อาบค่ะ
นี่ครับพี่น้อง
นานๆทีได้อาบใช่ไหม
ใช่
ว่าแล้ว
<laughs> อย่างนะ นานๆทีพ่อเสื้อพ่อเนี่ยรอบเดียวจบเลยนี่
ลงเทียบก็ได้อาบน้ำเนาะลงเทียบก็อาบน้ำเนี่ย
ก็จนเป็นวลีเด็ดว่าถ้าเจอนายมินถ้าใครจะมาถ่ายนางต้องถามคำถามแรกคืออาบน้ำยัง นี่ครับพี่น้อง
อาบแล้ว
ว่าบาปลูกสาวข่อยเด้อเขาเจ้าละ
ไปกรุงเทพก็อาบน้ำเนาะ
หนูตุนมากะกลับมาอาบแถวบ้านเฮา
แมน
นั่นเห็นบ่
<laughs>
เอาแต่ ไอ้มีไม้ตกกลางว่าอาบน้ำ
ไอ้ไม้นี่บ่
ไม่ใช่ค่ะ
บ่ยังแต่พ่อมันคนมันสวยจังไหนมันก็สวยพ่อ
ที่
น้ำบ่อาบก็สวย
แมน แต่อีจอยข่อยเจ้าก็ย่องอีจอยคนในเด้อน่ะไอ้แป้งน่ะ
ไป
อีจอยอันนี้อีแควอันนี้นั่น ผู้นึงอีแควผู้นึงอีจอยผมตั้งอ่ะ
อ่า
ผู้นึงแขวมันแขวมันหลายแต่แขวที่กันมันยิ้มงาม อันไหนจอยว่านักบางสามสิบแปดนี่หมอเบิ่งส่ง จนแม่จนแม่ยาบาลว่ากินข้าวในเด้อลูกบ่ <laughs> นี่พี่น้องเอาให้เพิ่นแต่งตัวแต่งหยังกันบัดนี้
หนักสี่สิบเจ็ด
คือหนักสุดบ่นี่เคยหนักสุดเท่าไหร่เคยถามอยู่ครั้งหนึ่งห้าสิบเคยถึงได้เหรอลูก
ไม่ถึง
ไม่แต่ก่อนนางบอกว่านางเคยหนักสุดห้าสิบ
ยังไงก็ไม่ถึง
ไอ้ไม้นี่น่าจะเคยหกสิบนะเนี่ย
เคยค่ะ
นานใช่ปะค่อยพูดถึงแต่เลขไหมค่อยเนี่ยเบื้องคนไงเราทำยังไงทำยังไงลูกทำไม
ไม่ตอนนั้น หนูก็หนูกำลังมันกำลังเป็นสาวใหม่ๆ
ตอนนั้นอุ้มท้องหรือเปล่า
โอ้ตอนนั้นกำลัง
ไหม
in love
เรียกว่าอุ้มท้อง
โอ้อุ้มท้องอยาวาเถอะหากับลูกสามคนหนึ่งอย่าบอกบาปหลาย
ไม่ตอนนั้นมันกำลังจะเป็นสาวไหม
โอ้กำลังจะเป็นสาวเคยเป็นสาวอยู่ดิลูก
เคยอยู่ค่ะ เป็นแป๊บเดียว
อ้าวเป็นแป๊บเดียวเป็นนางเลยป่ะนะโอ้ยบางทีมันทันบ่น่ะมันสมองนี่มันเอาอยู่ไปสภาพมันอ่อนสภาพช่วงนี้ไปใส่มาใส่กับแอดมินไม้แอดมินไม้ไม้เลยอันด้านเรื่อยเพิ่นน้ำแหน่เห็นว่าก็ได้เรื่อยทั้งผู้ทั้งหลังนั่น
ไปนับการนี่ล่ะ
อันผู้ทั้งหลังก็บ่ได้สนโลกได้นะพวดพวกม่วงบักแตงเอา
ตายอย่างเดียวตัดอย่างเดียวได้น่ะ
ตัดอย่างเดียวตัดอย่างเดียวตัดหลอดข้อผมเอาคลิปนี้ฝากไว้สนิทพี่น้องจังไหนมาเป็นกำลังใจแห่แอดมินสองสาวแอดมินนะครับเนอะสองสามสาวหนึ่งหนึ่งหนุ่ม
สาวหนึ่งประเทศไหนสาวหนึ่ง
สาวหนึ่งไปกับบอด
โอ้
นั่นบ่แล้วก่อนในสุดเขาก็เปิดเพลงลิขสิทธิ์อีกรอบ
เวลามองสร้างอะไร
นี่ละอุปสรรคเลยล่ะมื้อนี้
เอาพี่น้องครับผู้ใดกับมูนี่มาเป็นกำลังใจให้ที่บ้านนาครับตำบลภูเงินอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง
อันว่าดังๆนี่อันว่าดังๆนี่ว่ากบแมันบ่
ถ้าใครจะ <laughs> ผู้ใดยังมาเจอสองสาวได้พี่น้องมาเลยมาให้กำลังใจสาวหน่อยครับพี่น้องวันนี้มีอะไรหลายๆอย่างพี่น้องประทับใจแน่นอนไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ